โอเคฮะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำการตอบคำถาม Q&A นะฮะทุกคน ถ้าเสียงผมแปลกๆไปก็ขออภัยนะพอดีว่าไอเหมือนเดิมฮะทุกคน ยังไม่หายเลยเนี่ย โอเคเนาะซึ่งที่เมื่อวานลงคลิป Squid Game ไปก็ไม่ใช่อะไรนะฮะ เพราะว่าตัดต่อคลิปนี้ไม่ทันเนาะ โอเคนะทุกคน งั้นวันนี้ก็ อะไรเนี่ยเมาอีกแล้ว โอเคปะ แล้วก็มาเริ่มที่คำถามแรกเลยนะฮะ นี่เนาะคุณโนเน MT เลยนะ คนนี้เลยนะฮะทุกคนติดตามผมมาตั้งแต่แรกเลยมั้งนะตั้งแต่ผมเริ่มทำช่องเลยมั้ง นี่ฮะคำถามแรกเลยนะเพ่เป็นคนหรือเปล่าครับแพ่ก็ต้องเป็นอยู่แล้วสิครับน้องผมจะเป็นเอเลี่ยนได้ไงล่ะ จริงไหม เวลาพี่ขี้เกียจพี่จะทำอะไรหายขี้เกียจครับผมก็ได้เดินไปเดินมานะฮะทุกคนก็มานอนเหมือนเดิมฮะทุกคนก็ไม่ขี้เกียจนะ สำหรับผมนะฮะ พี่คิดว่าในอนาคตพี่จะมีแฟนไหม เนี่ยก็ต้องมีนะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะทุกคนมีไม่มีมันก็ไม่ต่างกันนะฮะสำหรับผมเนี่ย พี่ชอบอะไรมากที่สุดฮะทัศมากิจังฮะทุกคนผมตอบง่ายมากเลยนะ พี่เกลียดอะไรมากที่สุดครับเนี่ยผมเกลียดเหรอก็น่าจะเป็นแมงสาบนั่นแหละฮะทุกคน โอเคเนาะคนแรกหาไปแล้วฮะทุกคนมาคนที่สองฮะคุณเทนเทนเนาะรอมานานเลยครับสเปคผู้หญิงของพี่เป็นคนยังไงเหรอครับเพ่สเปคของผมเหรอ เนี่ยก็เป็นแนวโลลินะแบบว่าผู้หญิงตัวเล็กๆนะฮะสูงประมาณ150กว่า ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็นิสัยก็จะเป็นแบบว่าดีๆหน่อยอ่ะ ไม่เจ้าชู้ก็พออ่ะอยู่ข่าวนะ ต่อมาฮะพี่คิดว่าจะออกไหมฮะ ถ้าหมายถึง จะออกไหมนะ มีคำเดียวนะคนจะออกไหมก็ได้มีคนเดียวแหละ ผมคิดว่าขอให้ออกนะใช่คนนั้นจะรู้นะฮะเห็นเขาว่าไม่ออกเนี่ยจะรู้แล้วแหละว่ามันคือใครนะ ขอให้ออกนะฮะทุกคนพี่คิดว่าอาหารหมาอร่อยไหมฮะ ผมไม่เคยกินนะฮะหรือว่าจะลองกินก็ได้นะเดี๋ยวเทให้กินนะฮะสูตรของดีกีเลยนะ <laughs> ล้อเล่นฮะทุกคนต่อไปเลยนะฮะ คุณมัสวีนะลุงตู่นะฮะ Q&A ป้าลุงตู่ไหมฮะ <laughs> คำถามนี้เสียงคุกมากเลยนะฮะถามอะไรมาเนี่ยฮะโอ้โห ก็ไม่รักนะฮะทุกคนเพราะว่าลุงเขาเป็นคนดีอยู่แล้วไงเลยไม่รัก ประชดนะ ชอบกินน้ำอะไรเหรอกินน้ำโค้กฮะทุกคน <laughs> สามพี่เป็นคนเหินไหมฮะก็นิดนึงนะผู้ชายทุกคนมันก็ปกตินะฮะสี่พี่มีพี่น้องกี่คนครับมีพี่สาวคนหนึ่งอ่ะนะเป็นหนึ่งคนไหมฮะผมไม่แน่ใจนะต่อมาเลยฮะทุกคนฟูยุกิแล้วกันนะอายุเท่าไหร่นี่16นะฮะทุกคนมีแฟนหรือยังยังไม่มีฮะสูงเท่าไหร่165ฮะทุกคนโอเคน้ำหนักกี่กิโล น้ำหนักผมเหรอ65จะเปิดหน้าเมื่อไหร่ฮะเมื่อถึงเวลาผมก็จะเปิดฮะทุกคนแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนฮะทุกคน น่าจะประมาณถ้าผมคาดเดาไว้นะถ้าจะ1,000 sub ขึ้นไปมั้ง1,000 2,000 sub นี่แหละฮะทุกคนก็น่าจะประมาณนั้นเนาะ โอเคนะคน ต่อมานะ นี่เขามีบอกด้วยว่ามีแค่นี้นะครับคิดไม่ออกสมองตันนะผมฟูบุกิไอดีจินน้องตึงเองอ๋อ ต่อมาก็
Okay.
อะไรนะทำไมผมอ่านชื่อคนนี้ไม่ออกไม่เป็นไรครับทุกคน พี่อายุเท่าไหร่ครับ16ครับมีแฟนหรือยังยังไม่มีครับผมนะ เขาไม่ชื่อเขาแปลกๆนั่นเนี่ยสนันทาพุทธศรีนะฮะยินดีด้วยสำหรับ400 sub นะฮะอี ขอบคุณครับผมนะ ต่อมาก็คำถามของคนนี้นะฮะ Q&A คนนี้แหละฮะทุกคน <laughs> ผู้ชายผู้ถามหา stream นะฮะทุกคน คือผมอยากจะบอกอย่างนี้ ทำไมผมไม่ stream ใช่ไหมเรา1 ปีละ ก็คือคอมผมนะไม่มีไมค์นะฮะ และอีกอย่างนึงคือผม stream ไม่เป็น และอีกอย่างหนึ่งนะฮะทุกคน คือคอมผมมันมีครึ่งหน้าจอของจะรูปให้ดู นี่เลย เห็นไหมครึ่งหน้าจอผมจะเอาไปอะไรมา stream ฮะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งนะผมไม่มีโปรแกรม stream เลยฮะ stream ไม่เป็นด้วยผมน่าจะยุ่งยากน่าดูเลยฮะ ไหนต้องมาเซตไหนต้องมาดูแบบว่าเอ้ยมันพร้อมหรือยังนะ ถ้าเกิดว่า stream ไปแล้วคนไม่เห็นภาพก็จะแย่เอา ไม่รู้ที่แก้ไขปัญหา โอเคเนาะงั้นผมถ้าผมมีไมค์ก็ไปหาข้อมูลมาก่อนนะฮะ ไม่ต้องใจร้อนเนาะ
Okay.
ใช่ไหมโซนี่ ใช่ดีมาก ต่อมานะฮะทุกคน Q&A ว่าไทเกอร์ทีวีนะฮะจะได้เกมวอร์ฮัมแมนอีกนานไหมครับ น่าจะอีกนานฮะทุกคน พี่อยู่ชั้นอะไรครับ ผมอยู่ชั้นปวช 1นะ3พี่ยามหาเป็นไหมครับ <laughs> ถ้าถามแบบนี้สินะ ผมอะนะบอกเลยว่าทอดไข่ไม่เป็นเลยฮะหุงข้าวไม่เป็นด้วยซ้ำตัวมาเป็นอย่างเดียวถือว่าทอดเป็นไหม ไม่ถือว่าทำหาเป็นไหมล่ะต้องมาม่าเป็นอย่างเดียวอะ ถ้ามีคนว่าสมากิจังพี่จะทำยังไงเหรอ เดี๋ยวผมเอาไว้บอกท้ายคลิปแล้วกันเนาะชอบได้ตัวอะไรใน ROV ครับฮัสฮงที่วาเม่นะเพื่อนผมเองแอสเซนก้าเลยฮะทุกคนGBG GBP FF Game นะฮะทุกคนติดตาม6 เดือนแล้วครับ ขอบคุณครับผมนะ แล้วก็ฟอร์มโลวันนะฮะผมติดตามรู้นานไหม ผมลองไปดูใน YouTube Dashboard นะฮะทุกคนตามมา8 เดือนนะฮะทุกคนคนนี้นะฮะฟอร์มโลวันนะฮะขอบคุณมากมากเลยนะฮะ โอเคมาเดิมนะฮะทุกคน ที่บอกว่า ถ้ามีคนมาว่าสวัสดีจังพี่จะทำยังไงใช่ไหม ผมก็อยากจะบอกเลยนะว่า ไม่กินเผือกนะฮะเพราะว่าเผือกมันไม่อร่อยนะฮะ